ปั๊มบนปั๊มล่างอ่ะ
ครับ
ห้าแสน
โอ้ นี่ก็คือชุด Happy Meal เลย
ใช่ไอเนี้ยทั้งคันอ่ะล้านหนึ่ง
โอ้โห
ทั้งเครื่องรวมเครื่องด้วยนะถ้าไม่รวมเครื่องแปดแสนห้า
ครับ
อะไรอย่างเดียวอ่ะแปดโค้งเข็นอ่ะแปดแสนห้า
ครับ
เครื่องยนต์เต้บ้านสวนให้มาแต่ setup คือช่างหมิง
อ๋อ
เต้บ้านสวนให้เป็นของขวัญวันเกิดมา
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
วันนี้ผมอยู่กับเสี่ยยูอภิชาติฟาร์มต้องขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอบคุณมากเลยที่ให้ให้รถไว้ต่อยอด น้องๆบอกว่าเฮ้ย โครงพื้นฐานดีมาจากเสี่ยยูแล้ว ต้องแรงแน่ๆเลยแต่วันนี้เนี่ยเรามาที่สุราษฎร์ธานี
ครับ
แล้วก็จะมาแจกทรงรถคันใหม่ของเสี่ยยู
อ๋อนี่ดูเลย
นี่ นี่คันนี้
เว็บจีนเว็บจีน
เว็บจีนทำไมมันสวยอย่างนี้
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นผมเป็นคันที่สองของคนไทยไง
อ่า
เมื่อก่อนที่ยังไม่ฮิตไงเออที่ยังไม่ฮิตไง
ที่ที่นำเข้ามา ครับ
ผมเป็นคันที่สองของคนไทย
ครับที่เอาเข้ามา
ใช่ที่นำเข้ามาแบบว่าทำเป็นคันแรกของพี่อ้ำสมหวังอ้ำสายไหมทำเป็นทรงลุงผมว่าเป็นทรงเชงคันแรก
ครับ อ่า ครับ
ใช่
แล้วปีนี้นี่ก็เตรียมคันนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราไว้ใช้ในการขับขี่ไปทริปแล้วก็โชว์รถ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
แล้วลงรุ่นอินฟูก็คันนี้ด้วย
คันนี้ลงรถอีฟูด้วยโอ้โห
ใช่ใช่
ขอดูช่วงล่างหน่อยได้ไหมครับใช้อะไรไปบ้างเนี่ยสำหรับคันนี้
นี่ทะเบียน
งบประมาณเท่าไหร่ครับ
สองแสนกว่าบาทครับ
นี่แค่เบรกหน้าเนี่ย
ปั๊มบนปั๊มล่างอ่ะ
ครับ
ห้าแสน
โอ้ นี่ก็คือชุด Happy Meal เลย
ใช่
กันกันสะบัดสองแสน
แมกนีเซียม
ใช่ไหมนี่
เดี๋ยวไอเนี้ยทั้งคันอ่ะล้านหนึ่ง
โอ้โห
ทั้งเครื่องรวมเครื่องด้วยนะถ้าไม่รวมเครื่องแปดแสนห้า
ครับ
อะไรอย่างเดียวอ่ะแปดโค้งเข็นอ่ะแปดแสนห้า
ครับซึ่งอันเนี้ยใช้เป็นล้อเอสตองที่
เอสตองเอ็กอภิชาติฟาร์ม
ใช้อภิชาติฟาร์มปีนี้เห็นว่าจะมีโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ปีนี้จะมี
ใช่
พอเราจะมีอีกรอบ
ปีนี้
โปรเจกต์ล้อมันไก่
ล้อมันไก่ใช้
ชื่อรุ่นล้อมันไก่จะเป็นล้อมันไม่ใช่ล้อทางไอ้ตองเขาทำล้อล้อด้าน
ครับ
แต่ปีเนี้ยผมมีโปรเจกต์ล้อมันไก่ผมจะให้เขาทำล้อเงาให้ผม
อ่า
อ่าล้อมันมันต้องเงา
ครับซึ่งเรียกว่ารุ่นล้อมันไก่
ใช่แล้วก็จะมีแบบว่ามีคอลเลกชันแบบว่ามีล้อมีที่ลวดมีเสื้อเป็นคอลเลกชันเป็นแบบแพ็กเกจเลย
ครบชุดเลย
อ่ามาแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดเลยประมาณเนี้ย
โอ้โห
โปรเจกต์ประมาณนี้ไก่ตอง
ในปีนี้ใคร
ใจปี
ใครที่เป็น เอฟ ซี เสี่ยยูต้องติดตามแล้วก็รอจองได้เลยแต่
อ่ารอเลยรอเลย รถผมรถผมใส่เอสตองทุกคันอยู่แล้ว
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเสี่ยยูก็มีทำคอลเลคชันแล้วก็ปีนี้มีกิจกรรมที่มาร่วมอย่างปีนี้สนามนี้ก็มีเอาเสื้อของคอลเลคชันเก่ามา
ใช่คือว่าผมมาขายเสื้อมาสี่ห้าปีแล้วไม่เคยลดล้างสต็อกเลย
ครับ
ก็จัดให้ เอฟ ซี ไปเลยจากห้าร้อยเหลือสองร้อย
โอ้โห
ครึ่งครึ่งเลย
ครึ่งครึ่ง
ซื้อแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
ตอนนี้เฉพาะแค่ในสนามหรือว่าติดต่อได้แค่ในสนาม
แค่ในสนาม ไม่ได้ที่อื่นไม่ได้ครับ
แล้ว
ให้แค่แบบ เอฟ ซี ที่อยู่ในสนามจริงๆ
แล้วถ้าใครมาไม่ทันในงานสุราษฎร์นี้
ก็ไปงานสงขลาผมไปสงขลาต่อ
เดือนหน้า
เดือนนี้เลยสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ย
เดือนนี้เลย ครับ
ที่งานสงขลากลางปีผมไปแข่งรถยนต์ต่อ
อ๋อ
อ่า
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ขอดูรถต่อหน่อยเครื่องยนต์นี้ทำจากที่ไหนฮะ
เครื่องยนต์เต้บ้านสวนให้มาแต่ setup คือช่างหมิง
อ๋อ
เต้บ้านสวนให้เป็นของขวัญวันเกิดมา
นี่เรียกว่าน้องน้องชายให้ของที่ถูกใจ
ถ้าซื้อ ถ้าซื้อขายก็แสนกว่าบาท
ครับ แต่ช่างหมิงมาเป็นคน setting
อ่าที่หมิงเพราะว่าอยู่ใกล้ช่างหมิงไงเขาจะเป็น setup ให้
อ่าก็จะสะดวกในการ
ครับผม
ก็นี่เป็นท่ออะไรเนี่ยครับ
ท่อไอเสียของของพี่โอ
โอ้ยครับ
โอพีเพชรบุรี
โอพีเพชรบุรี
ใช่
อ๋อ
โอเพชรบุรี
ครับครับ ชุดด้านหลังล้อหน้านี่เป็นดุมย่อจากงานของ
มืดหน่อย มืดหน่อยเอ่อ ตรงกึ่งจันทการของหก
โอ้โห เรียกว่าครบเซตเลย
ใช่ครับ
ถามต่อในเรื่องของรุ่นอินฟูหน่อยไว้ใจให้ใครทำเครื่องยนต์ให้ฮะ
ช่างหมิงช่างหมิงอยู่ใกล้ช่างหมิง
ทางนี้เหมือนกันจะได้ทำด้วยซ้อมด้วยกัน
ช่างหมิง ใช่ใช่เพราะว่าเต้มาเสริมเขาทำแล้วทำให้บางนิดแล้วผมก็ช่างหมิงทำให้
ครับ อ่าแล้วแบ่งๆกันจะได้ร่วมสนุกกัน
แบ่งแบ่งกันไปแต่พวกกันพวกกันสนุกกันอยู่แล้ว
ครับผมก็ต้องถามอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เซโยเปิดจองเสื้อน้ำไม่อาบ
ปิดปิดปิดแล้วปิดไปแล้วปิดไปแล้วครับ
ของเอ็กนะ ปิดไปแล้วเหรอ โอ้โหก่อนจะสิ้นปีนี้มีตัวไหนมา
ก่อนสิ้นปีจะเป็นอภิชาติฟาร์ม วี สาม
วี สาม
สองปีแล้วผมไม่ได้ออกคอลเลคชันใหม่ของอภิชาติฟาร์ม
ครับผม
อ่าผมออกแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดตัวประมาณเดือนธันวา
ครับ
ก็เปิดให้จองเดือนธันวาเลย
ทันที่จะแข่งปลายปีไหม เอส ที โอ ปลายปี ทันไหมฮะ
อ่า ทันทันทัน
เพื่อน้องๆจะได้ใส่ไปหล่อๆไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกับเสี่ยยูที่
เปิดจองแล้วไม่น่าทันเพราะว่าส่งให้ส่งตอนปลายปีเลย
อ๋อส่งปลายปี
ใช่ครับเปิดจองต้นต้นต้นเดือนแล้วก็ส่งปลายเดือน
ก็ ก็เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่นะใครๆที่แบบรักเราซื้อไปเก็บไว้ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ปีนี้ ช่วงหนึ่งเนี่ย เรียกว่าไปทำกิจกรรมทางฝั่งรถยนต์เยอะ
ใช่ครับแต่ปีหน้ากลับมารถมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมเลย
กลับมาเต็มสูบเลย
ใช่เพราะรถยนต์จบมาแล้วได้จากประเทศไทยอะไรครบหมดแล้วคือว่าจบหลักสูตรแล้วแบบไม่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 น่าค้นหาแล้ว
ก็คือการไปลงฝั่งรถยนต์เนี่ยคือเพื่อที่จะไปแบบว่าสนองนิดแหละ
ใช่ถนอมตัวเองถนอมตัวเอง
ตอนนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ครับ
ฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสมาถ่ายสัมภาษณ์เสี่ยยูครั้งแรกเลยนะ
ก็ฝากติดตามผมกับวงล้อไอ้ตองไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ถ้ามีคำถามอะไรแล้วก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้แล้วมีโอกาสจะมาถามเสี่ยยูให้ที่สุราษฎร์หาดใหญ่เจอกันไอ้สงขลาหาดใหญ่นะครับเจอกันครับลาไปก่อนนี้ครับไป
ครับ ได้ครับ
let's go ตรงนี้ครับ
น้องเจน
ออกทั้งหมดครับ ไม่ออกไม่ถอยครับออกทั้งหมด ออกทั้งหมดครับตรงนี้ถอยครับข้างในมองไม่เห็นครับถอย ถอยออกดีครับถอยออกไปก่อน ไม่ถอยไม่ปล่อยรถครับ ถอยออกไปครับ
เอ่อต้นซาเล้งครับต้นซาเล้ง อย่าเอออย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับ
ข้ามกำแพงทั้งหมดนะครับขึ้นกำแพงครับอย่าลงมานะครับเดี๋ยวจะมีการแข่งขันหกร้อยเมตรนะครับ ขึ้นทั้งหมดนะครับ
พี่เต้ยังไม่ลงครับ
แล้วมาดูเวลาครับท้ายเบียดหมิงหมิงแปดริ้วอยู่แปดริ้วอภิชาติกว่า พร้อมแล้ว และครั้งต่อไปครับจะเป็นจ่ายปะ
สวัสดีครับสวัสดีอากอกเอสเอ็มเคครับ
สิบศูนย์ไปหมื่นหนึ่ง เฮ้ยไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยสิบศูนย์ไปสองหมื่นเลยครับ
ต้นซาเล้งครับ หมิงแปดริ้ว
กูบอกเลยร้านนี้โคตรเนียน แต่แบบเนียน สิบจุดศูนย์ครับศูนย์เท่าไหร่ก็ได้ดูแปดริ้วจัดให้สองหมื่นบาท คันที่สองกับคันที่หนึ่งครับหมิงแปดริ้วสุรวุฒิทรัพย์มงคลต้นซาเล้ง พร้อมแล้ว ห้าครับเอาแล้วครับยังถือเวลาในเกณฑ์ที่ดี หลังที่สองครับหมิงแปดริ้วอยู่แปดริ้วอับชาติป่า พร้อมแล้ว เดี๋ยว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  ขึ้นฟาวขึ้นฟาว เล็กครับนึง ครับดับก่อน ดับก่อนดับก่อน โอเค
เว็บแค่ครับใช่ครับ
เอาละครับในระดับนี้ครับจะดีกว่า สิบจุดสามเจ็ด หรือไม่ครับสำหรับสิงห์แปดเร็วยูอภิชาติฟาร์ม สิบจุดศูนย์ต้องไปสองหมื่น สามสองพันสองร้อยหนึ่งเมตร สิบจุดสี่หกศูนย์ครับ
ต้นซาเล้งครับ โปเตโต้ขอบคุณมากน้องชายน้องเลิฟ โต้แชร์พี่ยังโต้แชร์หน่อยน้อง ใครแชร์ขอให้ถูกหวยนะ เอ็มเจอสุพรรณวิ่ง เก้าจุดเจ็ด
ลำที่สองของคันนี้ครับวิ่งไปเร็วยูไปเร็วอภิชาติฟาร์ม อะไรวะ เข้าไปเข้าไป พร้อมแล้ว โอ้ มันจะจบเลยหรือไม่ต้องมาดูท้ายท้ายครับมีทีมมือต่อทีมสุราษฎร์จะตามตามเล็กเล็กสุราษฎร์เขาตามทันหรือไม่เอาทำไมกัน ตามคนจะมาจบเลยสำหรับยาตื่นสายมาดูที่หกร้อยเมตร ใครจะ ผ่านเข้ารอบต่อไปเรียบร้อยครับเล็กวัดเล็กสุราษฎร์ธานี
สิบจุดสามเก้าเจ็ดครับ
ซื้อเมื่อคืน
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.